เพื่อนๆครับ วันนี้ไม่ได้มาซ่อมอิเล็กทรอนิกส์อะไรนะเพื่อนนะ จะมาแก้สูบ เติมลมนะฮะเป็นรุ่นพกพานะใส่ จักรยานมอไซค์ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนนะครับ แรงอัดน้อยมากครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงลมจะออกจากตรงนี้นะเพื่อนนะครับ น้อยมากครับแรงออกลมออกน้อยมากนะครับตอนนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมารื้อดูข้างในกันครับว่า สาเหตุอะไรที่มันลมออกน้อยนะและจะมีวิธีแก้ยังไงนะเพื่อนนะก่อนหน้านั้นผมก็เคยทำเป็น สูบอีกแบบหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นสูบอะไรที่เป็น รุ่นเก่านะครับ ตัวนั้นก็ โอเคเลยนะครับเหมือนแต่ว่ามันใหญ่มันยาวมันพกพาไม่ได้ครับเดี๋ยวจะตัวนี้เราจะมาเพิ่มแรงอัดนะครับ เดี๋ยวมาแกะรื้อข้างในดูก่อนครับว่าเขา เกิดอะไรครับเขาถึงให้ลมออกมาน้อยนะครับ มาดูกันครับ เนี่ยเพื่อนไขในลักษณะนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าสูบทดนะ สูบลักษณะเป็นสูบ เหมือน ลูกยาง นะก็แกะออกมานะครับ แบบไหนล่ะ เนี่ยเล็กๆอ๋อแกะตรงนี้ครับ นี่เพื่อนครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ ทำไมถึงให้ลมน้อยนะพอใช้ไปนานๆออก พอใช้ไปนานๆเนี่ย โอลิงเขาเนี่ยครับมันสึกหมดเลยนะเพื่อนครับเห็นไหมครับ นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนนะเห็นไหม แทบจะ จริงๆอยากจะให้มัน รับแรงอัดเยอะๆนะครับ ใส่โอลิงที่มันเกินออกมาจาก ตัวรับนิดนึงนะครับ จะดีนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะลองเทียบโอลิงที่ผมพอมีอยู่นะครับก็คือ เป็นลูกยางนั่นแหละครับเพื่อนครับ เรียกกันง่ายๆก็คือเป็นยางนั่นแหละครับแล้วก็เอามาป้ายตัว เขาเรียกว่าอะไรจะ เจลบีก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นไขขาวๆก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเอามาจัดการทำ อันในที่นี้ผมก็จะ แกะโอลิงที่มันตายแล้วนะเพื่อนนะคือไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับตัวนี้นานจะเจอนะครับ จะไปออกกำลังกายทีก็ เอามาแกะมารื้อซ่อมกันนะ ก็คือจะพกนะครับเวลาเราจะไปปั่นจักรยานไกลๆเกิดมี อะไรฉุกเฉินนั่นเพื่อนนะครับเห็นไหมครับ ยางเขามันตายเห็นไหมครับ เขาเรียกว่าลูกยางด้านนะครับแข็ง เนี่ย เพื่อนก็แกะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้จิกลงไปตรงนี้ให้มันขาดเลย นะครับ ขาดแล้วแกะออกไปเลยครับเพื่อนครับ เนี่ย โอลิงเขาเป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย ขาดไปเลยนะครับ ก็ ไม่ยากครับเพื่อนครับสำหรับการ ซ่อมสูบ จักรยาน มอไซค์ในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับผมก็ ไปเอาโอลิงมานะครับ เพื่อนจะสังเกตนะนี่เขาเรียกก็คือลูกยางนะครับ ตอนนี้ผมก็เคลือบ เจลบีนะครับ เพื่อนจะสังเกตว่ามันจะใหญ่ คือเราให้มันใหญ่กว่าหน่อยหนึ่ง นะครับ เพื่อให้มันต้านแรงลมได้เยอะนะครับ อัดลมได้เยอะนะครับ เราก็เอาเข้ามาใส่นะครับเพื่อนครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนเห็นไหมครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปง่ายๆนะครับสำหรับสูบทดไม่ว่าจะเป็น อันนี้เขาเรียกว่าสูบ ถ้าเกิดกดเข้ามาตัวนี้น่าจะประมาณสัก40 เซนนะครับ ถ้าเกิดยืดสุดก็น่าจะประมาณ ครึ่งเมตรนะครับ50 เซนนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนนะ เป็นสูบทดสูบพกพาตัวเป็นมีเนียมอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ก้านเป็นพลาสติกนะครับ มันจะต่างกันกับสูบที่เป็นเบ้ารับเขาเรียกเป็นเบ้ารับ รุ่นเก่านะไอ้ตัวนั้นก็คือว่าจะสูบจากข้างบน กดลมลงมาแล้วก็เอาให้มันออกไปในลักษณะนี้นะครับเพื่อนครับ จะคนละอย่างกัน แต่เดี๋ยวนี้เป็นสูบทดพอ ลุกมันจะลดแรงเสียดทานนะครับไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะ พอเรากดเข้ามาในลมจะเข้ามาจากจุดนี้นะเพื่อนนะลมเข้ามาจุดนี้แล้วถึงจะออกมาตรงจุดนี้ออกไปนะครับ เขาเรียกว่า สูบทดสูบ ลดแรงเสียดทานนะ เพื่อนๆคอยดูนะเนี่ยมันอาจจะใหญ่นิดนึงนะเวลาเข้านะเพื่อนก็ดันดันเข้าไปเลยครับเห็นไหมมันใหญ่กว่านิดนึงครับ ผมต้องการแรงลมที่มันเยอะไง นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาดูครับ จากตอนแรกๆที่เรา มันสูบไม่ค่อยดีอ่ะพูดง่ายๆพอใส่แบบนี้แล้วจะเป็นยังไงนะเพื่อนนะ ลองไปทำดูนะเพื่อนนะ ก็เอาลูกยางเบอร์เดิมก็ได้ครับ ไปซื้อ ตามร้าน ที่ขายพวกอะไรยาง รถยนต์หรือว่าเกี่ยวพวก ลูกยางอะไรต่างๆนะครับ ที่ผมซื้อมานี่ก็ ลูกยางตัวนี้มัน3เส้น3เส้นก็ประมาณ20 บาทครับ เนี่ยเราก็เก็บไว้นะครับ ใช้ได้ต่อนะครับ เพื่อนๆมาดูนะ เดี๋ยวจะอัดแรงลมให้เพื่อนดูนะ ฟังเสียงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับเพื่อนครับ ง่ายไหม เนี่ยเอามาแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆดูนะ เพื่อนดูนะ นี่ฮะสูบนิดเดียวนะ ยังไม่ได้โยกสุดเลยนะครับ เห็นไหมลมออกเยอะมากเลยเนี่ย ผมปิดไว้นะ นะ เห็นไหมครับ นี่ครับ แค่เราเปลี่ยนลูกยางแค่นั้นเองอ่ะอันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะเพื่อนนะเนี่ยครับก็มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆครับวันนี้วัน หยุดวันสบายๆนะ เผื่อเพื่อนๆมีแล้วเอ๊ะทำไมมันลมออกน้อยสูบเท่าไหร่ก็ไม่เต็มแรงอัดไม่เยอะอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับเอาไปสูบบิ๊กไบค์ล้อใหญ่ๆได้เลยนะครับแรงอัดอย่างนี้นะครับแรงอัดเยอะนะครับสูบบ้านลมสูบ ห่วงยางสระน้ำอะไรได้เลยครับเนี่ย มาดูนะ นะครับโอ้โหนะ เห็นไหม ถือว่าโอเคเลยนะเพื่อนนะสำหรับการ เพิ่ม ลูกยางโอลิงขึ้นมาให้มันใหญ่กว่าขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งแค่นั้นเองครับก็ ใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนครับก็มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆครับสำหรับ ช่องของเอกเซอร์วิสนะครับก็เป็นวันหยุดวันสบายๆครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหรือ FC ที่กดเข้ามาติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ